กราบนมัสการหลวงปู่เจ้าค่ะ
จ้า
คือเวลานั่งสมาธิอ่ะเวลาเราหลับ เวลาลูกหลับอะค่ะจะค่อยๆก้มลง พอเรารู้เราก็ดึงขึ้น อันนี้รู้ว่าหลับแต่ถ้าอีกอีกบางวันเนี่ยที่ว่า นั่งกำหนดอยู่อะค่ะแล้ว มันเกิดดับไปเลยแบบหลับไม่ได้ยินอะไรเลย แต่พอเวลาตื่นเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะบางทีก็ชั่วโมงกว่า ตื่นขึ้นมา พอเราก็ยังตรงอันนี้ หมายความว่า อะไรคะหลวงปู่เราหลับในฌานหรือเปล่าคะ
หลับซื่อๆนี่แหละ อันในฌานบ่หลับเลย ฌานเราเพ่งเข้าไปจิตมันจะตื่นมันจะไม่หลับถ้าจิตมันหลับ นั่งหลับได้แสดงว่านิวรณ์ขั้นโคม่า คือมัน มันสามารถข้ามเวทนาและสามารถหลับได้บางคนเนี่ยไม่ได้สมาทานนะอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอสมาทานเอาซึ่งพระกรรมฐานขอให้สมาธิและวิปัสสนาญาณจงบังเกิดมีในขันธสันดานข้าพเจ้าเนี่ยเขาสมาทานเอาแต่สิ่งที่มันสุดยอดนะแต่นั่งไปสักพักหนึ่งเสียงโกนเลย ไม่ได้ไม่ได้สมาทานขอให้ความโกนจงเกิดกับข้าพเจ้าไม่ได้สมาทาน แต่มันสามารถหลับได้แล้วก็มีเสียงพยานหลักฐานในการหลับคือเสียงโกนได้ นั่นแสดงว่านิวรณ์คือเราจะเพลียคือจิตใจมันล้ามากกายมันไม่ได้พักผ่อน มันมันเหนื่อยกายกายมันก็ล้าใจมันก็ล้าแต่พอได้สมาธินี่ นิวรณธรรมก็คือให้โอกาส หลับลงไป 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 เรียบร้อย เมียโบเวกันมาพาดโอ้คุณนั่งสมาธิได้เป็นชั่วโมงบ่แม่นนั่งหลับเป็นชั่วโมง
ค่ะขออนุญาตค่ะแล้วที่ เรานั่งตัวตรงคอตรงตื่นมาเราเรารู้ว่าคอตรงอยู่เหมือนเดิมนี้ก็เรียกว่าหลับใช่ไหมคะ
คือถ้า หลับเนี่ยมันจะฟุบก็ตามจะตรงก็ตามจะอยู่ท่าไหนอิริยาบถไหน มันก็คือหลับ เพราะอะไรเพราะสังขารร่างกายของเราเนี่ย มันอยู่ในท่าไหนมันก็หลับได้ถ้าหาก นิวรณ์มันเยอะ คือถ้า เราต้องแยกระหว่างฌาน กับญาณกับนิวรณ์ ถ้าอยู่ในอารมณ์ฌานเนี่ยจิตเราจะตื่นรู้ตลอดแม้แต่หายใจเข้าหายใจออกปะคันหติปะคะหติมันจะรู้เท่าทันหมดเลยยิ่งจิตละเอียดเท่าไหร่นะมันจะ หายใจเข้ากับหายใจออก มันขณะที่หายใจเข้า ขณะที่ลมเข้ามันก็มีลมออกขณะที่ลมออกก็มีลมเข้าเราจะเห็น ไม่ใช่วันเวนะมันจะเป็นทูเว คือยิ่งเราจิตละเอียดเท่าไหร่มันก็จะเห็นทั้งลมเข้าลมออกคู่กัน เหมือนกับเราหายใจเข้าเรามองมันเผินมันมีแต่ลมเข้าใช่ไหม แต่ในขณะที่ลมเข้ามันก็มีลมออก ขณะที่มีลมออกก็มีลมเข้า เพราะนั้น ถ้าเราเป็นนักเลงสมาธิ เราก็จะรู้ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจเข้ารู้ ออกรู้มันจะมีตัวสติสมาธิโตมันมีมันมีสมาธิเป็นเครื่องประคับประคอง จิตเรามีความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรา ร่างกายมันเคลื่อนไหวแต่มันหลับ มันจะไม่รู้ เหมือนคนหลับในขับรถอ่ะ มันก็ไปถูกทางอยู่นะแต่มันก็หลับ เพราะนั้นการฝึกสมาธินะลูก มัน มันต้องอาศัย อาศัยการใส่ใจและเข้าใจ มันรู้สึกว่าถ้ามันเริ่ม เริ่มจะง่วงหรือเริ่มจะหลับแบบนั้นเอง เราก็ออกมา ออกมา หาอะไรทำเพื่อจะไม่ให้ตัวเองหลับจะพามันเดินจงกรมนะเดินจงกรม ถ้าหากว่าเราหลับบ่อยๆเนี่ยมันจะเนิ่นช้า ทำที่เป็นไปของความเนิ่นช้าเนี่ยพอเรามันมันมัน มันกล่อมเราจนสุกงอมนะกล่อมเราจนละเอียดไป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 จิตเราตามตามอารมณ์ไม่ทันมันก็จะขาดช่วงกันพอขาดช่วงกันเนี่ยจังหวะที่มันขาดช่วงเนี่ย มันก็เอาเอาความหลับมาให้เรา พอความหลับมาให้เราทีนี้ บางทีเนี่ยเราสับประงกแต่เราไม่รู้ว่าตัวเองสับประงกนะเพราะว่า ตัวตัวตื่นมันยังมีอยู่ ตัวรู้มันมีอยู่แต่มันหลับก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเราเป็นนักเรียนสมาธิจริงๆเนี่ย ยืนเดินนั่งนอน เราก็จะมีสติรู้เท่าทัน คือสภาวะธรรมนะลูก มันพร้อมที่จะเกิดกับเราได้ทุกขณะจิต ทุกขณะอารมณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับเราได้ไม่ว่าขณะที่ลมเข้า หรือขณะที่ลมออกหรือขณะที่ลมหยุด มันก็สามารถที่จะทำให้เรานี่ บรรลุได้หรือทำให้เราหลับได้ มัน มันเหมือนกับเหรียญนะลูกเรายกเหรียญเหรียญเอาหัวขึ้นมาขณะที่หัวมันขึ้นมาเนี่ย ไอ้ก้อยมันก็อยู่ข้างล่างอยู่ใกล้หัวนั่นแหละพลิกขึ้นมามันจะเป็นก้อยทันทีเลย ธรรมะก็เหมือนกัน ธรรมเมาก็เหมือนกันมันคล้ายๆกัน อวิชชาอวิชชามันมีอยู่อวิชชาคือมืด อวิชชาตัวหนึ่งคืออวิชชาใส เขาเรียกว่าปัญญาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอวิชชาได้อย่างไร ก็อุปมาเหมือนกับห้องกระจก ห้องกระจกเช็ดกระจกใสๆมองทะลุไปเห็นข้างในหมดทุกอย่างแต่เวลาเราจะเดินเข้าไปนี่ชนเปรี้ยงเลย เพราะมันใส เพราะมันใสจนเรามองไม่รู้ว่าเป็นกระจกมันกั้นอยู่ เหมือนกับความรู้ที่เรามีอยู่ในใจเราเนี่ยพอมันรู้มากๆเข้ารู้มากๆเข้าเนี่ย อ่ามันก็จะบอกเราเฮ้ยมึงบรรลุแล้วเฮ้ยมึงเก่งแล้วไอ้ตัวนั้นแหละไอ้ตัวที่มันมัน ยุเข้าเขาอุ้มน้ำอ่ะ โอ้ อันตรายเหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องกลัว อะไรจะเกิด มันจะเป็นอย่างไรมันจะหลับมันจะกล้าหลับนานเท่าไหร่ก็พามันหลับแซ่บๆเพิ่ง คือ เวลาตอนที่หนูตื่นปุ๊บหนูจะเพิ่งขยับสำรวจตัวเอง ฝึกรู้ตื่นรู้ หลับรู้ตื่นรู้ถ้าเราหมั่นซ้อมนะ สามารถฝันในฝันได้ เคยไหม คือเราฝึกจนสามารถหลับแล้วก็ฝันในฝันยังไปรู้ฝันอีก มันจิตมันจะตื่นนะนะ ฝันในฝัน มันรู้ตัวเองฝันนะ มันยังบอกตัวเองว่านี่แกฝันยังสี่แม่ <laughs> คือมันตื่นเข้าไปนะลูกเพราะฉะนั้น ก็ให้ฝึกไปเรื่อยๆอินทรีย์แก่กล้าเดี๋ยวมันก็จะรู้เท่าทันเองอินทรีย์ยังอ่อนมันก็ธรรมดาตามทันบ้างไม่ทันบ้างเพราะจิตเรา มันเร็ว ก็จึงให้ slowly คือให้เราช้าๆลงเพื่อจะเพื่อจะประคับประคองประคันหติประคันหติฝึกทำความคุ้นเคยกับมัน ถ้าหากว่าใครมีนิวรณ์มากก็พยายามดึงลมใครป่วยมากก็ดึงลมแรงๆคือหายใจแรงๆหายใจเข้าลึกๆดึงลมเข้ามากๆเพราะว่าออกซิเจนเข้าไปมากเท่าไหร่ เลือดเราก็จะดีขึ้นเท่านั้นแล้วหายใจออกยาวๆแรงๆเนี่ยมันก็จะทำให้ออกคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากร่างกายเรามาก ความสมดุลในร่างกายเราก็จะปรับเปลี่ยนใหม่โครงสร้างในการหายใจลมปราณก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้น ความเจ็บป่วยก็จะค่อยๆเบาบางลง ฝึกเอานะลองดูก็ได้ใครที่ป่วยว่า ขี้ย้อยนะ รู้จักขี้ย้อยบ่ ลองฝึกหายใจแบบนี้ ดึงมันให้สุดแล้วก็กั้นไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยออกให้สุด เนี่ย พอลมเรามันเดินยาวเข้ายาวเข้าเนี่ยเลือดเราก็จะเริ่มดีขึ้น มัน มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันขอให้เรามีสติอยู่กับลม อาศัยอานาปานสติสูตรสูดลมหายใจเข้าสูดลมหายใจออกนี่แหละ ใครง่วงนะยิ่งมันง่วงยิ่งหายใจแรงขึ้นมันก็จะขับความง่วงขับนิวรณ์ออกไป มันจะมีแต่ตัวรู้ตื่นเบิกบานรู้ตื่นเบิกบานตื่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 นเมื่อจิตตื่นทีนี้ กินกาแฟ หรือ ไม่ได้นอนกี่วันมันก็จะไม่ง่วงเพราะจิตมันตื่น ผู้รู้ผู้ตื่นมันจะตื่นออกมา ฟังพอเข้าใจไหมลูก ปู่ยัง อธิบายไม่เข้าใจเลย แล้วพวกหนูจะเข้าใจไหมเนี่ย อ๋อเข้าใจว่านั่งหลับไม่ใช่นั่งสมาธิ เออก็ก็มันหลับอะลูกจะเป็นสมาธินี่จะไม่หลับ เพราะสมาธิโตนี่จิตมันจะรู้เท่าทันสังขาร ถ้าหลับเนี่ยมันคนละมิติเหมือนกับเรานอนน่ะเห็นไหมเวลานอนหลับเนี่ยที่เราฝันไปอ่ะ มันไม่ได้เห็นตัวเองนอนอยู่ในที่นอนเนี่ยมันไปคนละมิติ เขาจะมาพูดก็ไม่ได้ยินเขาจะไงก็ไม่เห็นเพราะทวารมันปิด เห็นไหมเพราะฉะนั้นในโลกมิติต่างๆมันจึงมีอะไรเร้นลับอยู่อีกมากมาย มีอะไรที่ ที่ซ่อนรูปอยู่เยอะ มันก็ขึ้นโทรศัพท์ที่เราใช้โทรศัพท์โทรหาคนต่างประเทศเนี่ยคิดดูว่าแค่เครื่องสัญญาณเนี่ยมันส่งไปถึงต่างประเทศได้คิดดูสิว่ามันเร็วขนาดไหน แต่จิตของเราเร็วกว่านั้นอีก เนี่ยผู้ที่มาฝึกสมาธิเนี่ยจึงอยู่ใกล้ตัวเองมากกว่าคนอื่น ยิ่งเรานั่งเรานั่งแล้วปวดอ่ะมันจะมันจะเห็นตัวเองได้มากขึ้น โอปนยิโกได้มากขึ้น ส่วนมากเราไปเชื่อตาไปจับผิดคนอื่นใช่ไหมเราไม่ได้กลับตาหันเข้าไปดูข้างในใช่ไหม หูก็เหมือนกันหูเราไปฟังแต่เสียงข้างนอกไหมไม่ได้หันเข้ามาฟังเสียงข้างในดู มันจะโอ้ ถ้าใครฟังเสียงข้างในได้ใคร ไหนใครอยู่นี่ เคยกราบตัวเองสักครั้งไหม เคยไหม ปฏิบัติมาตั้งแต่นั้นเป็นบัดนี้เนี่ยเคยกราบตัวเองไหม
ไม่เคยเจ้าค่ะ
ยังแสดงว่า เราปฏิบัติไม่ได้เรื่อง เหมือนกับเราจะกราบใครสักคนหนึ่งที่เขาทำเหมือนเราเนี่ยเราจะกราบลงไหม แต่ถ้าเราปฏิบัติจนสามารถกราบตัวเองได้นั่นแสดงว่าเราปฏิบัติ เป็นที่อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยเป็นบุคคลสมควรเห็นไหม ถ้าเรา จะกราบใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาทำเหมือนที่เราทำน่ะมันน่ากราบไหม ถ้ามันไม่น่ากราบเราก็ต้องพยายามทำตัวเองให้มันน่ากราบให้ได้ ถ้าวันไหนเรากราบตัวเองได้นั่นแหละเราคือพระแล้ว ถ้าเรายังกราบตัวเองยังไม่ได้เรายังไม่ใช่พระหรอก ทำไมจึงไม่ใช่พระเพราะมันยังเห็นตัวเองไม่น่ากราบอยู่ คือคน <laughs> มันก๊อปปี้ไลท์อะนะคือ ร่างสองร่างอะนะทำเหมือนกันเด๊ะเลยเนี่ยกับเราเนี่ยเราจะกราบเขาไหม นี่แหละคิดก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกันเหมือนกัน ทุกมิติ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถสลัด สลัดจาคะอารมณ์ต่างๆออกแล้วก็มีความเจริญในสติสัมปชัญญะ รู้ตื่นเบิกบานมันก็จะอู้ภูมิใจ ภูมิใจที่เราได้มีโอกาสได้รู้ธรรมภูมิใจเราได้สัมผัสธรรมภูมิใจที่เราได้มีธรรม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 พอทหารสระอำธรรม ธรรมธรรมจนเกิดพอ พงรอรอมอธรรม ทำตามหน้าที่ทำหน้าที่ให้เป็นธรรม